ภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะ ภัยร้ายภัยเงียบที่อันตรายมากๆ เพราะว่าเขาคือก้าวแรกของโรคเบาหวานนะคะ ของโรคความดันและของไขมันพอกตับนะคะ ถ้าเราปล่อยให้ตัวเองเนี่ยดื้อต่ออินซูลินนานๆนะคะ สามโรคนี้เนี่ยตามมาแน่นอนนะคะ สังเกตตัวเองกันสักนิดนึง เรามีปัญหาคอดำเป็นปื้นขัดเท่าไหร่ก็ไม่ออกหรือเปล่า มีติ่งเนื้อเล็กๆบริเวณคอหรือเปล่า หรือบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าหลังกินข้าวหลังกินอาหารเนี่ยเพลียมากง่วงมากๆนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องหิวบ่อยหิวจุกจิก แล้วก็อ้วนง่ายลงพุงง่าย สังเกตตัวเองแบบนี้นะ คุณอาจจะอยู่ในภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะ อาจารย์มีวิธีคำนวณง่ายๆนะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเคยไปเจาะระดับไขมันในเลือดนะคะ ให้เอาค่าไตรกลีเซอไรด์เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็หารด้วยไขมันดีหรือว่า เอช ดี แอล นะ ถ้าของใครมากกว่า หนึ่งจุดห้า เนี่ย แสดงว่าคุณมีความเสี่ยงต่อภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะ และถ้าของใครที่หารแล้วได้มากกว่า สาม แสดงว่าดื้ออินซูลินไปเรียบร้อย เตรียมเป็นเบาหวานนะคะ